ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีของมาส่งครับ ดูกันครับว่าเป็นอะไรครับ นี่ครับ แล้วก็เปิดไปแล้วครับ ดูนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เหรียญของพ่อ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ มีบอกเลยครับ จะสร้างโดยยืนยงโอภากุลนะครับ นี่ครับ 3 เหรียญนะครับ นี่ 3 เหรียญตัวนะครับ 2 ตัวนี้รู้แล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนครับ ตอนนี้เรามาลุ้นเนื้อครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เขาก็ให้ร้าน แล้วเขาให้ไอ้ไข่มาด้วยนะครับ น้ำเต้าไอ้ไข่นะครับ นี่ครับ โอ้โหแบบดูครับ มีลายเซ็น นายแอดด้วยครับผม นี่ อันนี้ ซีลมา เฮ้ย มีติ๊กเกอร์ด้วย นี่ครับ อ๋อ นี่น่าจะยังไม่แกะนะครับ นี่ครับ ซีลมาอย่างดีครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเนื้อกันครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ พอดีถือมือนึงนะครับ จะแกะยากหน่อยนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวครับเปิดลุ้นพร้อมกันครับ เนื้อแกะเสร็จแล้ว มาเปิดดูครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ ครับ นี่ นี่ครับ นี่ด้วยกันนะครับ นี่ครับ น่าเป็นพวกทองฤทธิ์นะครับ ทองฤทธิ์หรือเปล่าผมจำไม่ได้ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ จะมีโค้ดอยู่ข้างหลังนะครับ ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ มาดูไอ้ไข่หน่อย น้ำเต้าไอ้ไข่ครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ